คลิปนี้นะคะจะมาแปลบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าค่ะ ที่เธอค่ะไปให้สัมภาษณ์กับElleเกาหลีมานะคะ เธอค่ะเผยให้เห็นนะคะถึงเหตุผลค่ะว่าเอ๊ะทำไมนะถึงได้รับน้องหมานะเจ้าเลิฟเนี่ยมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงค่ะการกลับมาเยี่ยมบ้านที่เมืองไทยด้วยนะคะ และก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมนะเธอถึงได้ไปนั่งปิกนิกนะอยู่ริมทะเลสาบตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีภาพสวยๆค่ะ เอามาฝากให้บิงได้ดูกันอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมโดยน้องลิซ่าค่ะ เธอก็บอกว่านะคะ หลังจากที่กลับจากปารีสมาค่ะ พอถึงปุ๊บนะคะ เธอก็ไปรับเจ้าเลิฟมาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะที่เธอออกจากเกาหลีไปค่ะ เธอก็เอาไปฝากนะคะ ที่ศูนย์ฝึกค่ะ แต่ลูกของเธอก็หมายถึงเจ้าเลิฟเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเจ้าเลิฟเนี่ยกินต๊อกบกกีได้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งElleค่ะก็มีการถามต่อด้วยนะคะ บอกว่าคาดไม่ถึงเลยนะว่าวันนี้ค่ะจะได้เจอกับเจ้าเลิฟตัวเป็นๆค่ะ ก็เลยมีการถามเหตุผลนะว่าจริงๆน้องลิซ่าเนี่ยเธอเป็นทาสแมวใช่ไหมเอ๊ะแล้วทำไมเนี่ยถึงได้นะมาเลี้ยงน้องหมาค่ะลิซ่าเธอก็บอกว่าเพราะว่าอยู่กับพวกแมวเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะตลอดเลยค่ะ ก็คิดว่าโอ้เหมือนกันเนาะว่าคงจะชอบแต่แมวมากกว่าแน่นอนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าจู่ๆค่ะวันหนึ่งค่ะ เธอก็คิดขึ้นมาได้นะว่าเราเนี่ยน่าจะอยู่กับน้องหมาได้นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเธอก็เลยรับเลี้ยงเจ้าเลิฟมาใช่ไหมพอได้ลองเลี้ยงเลิฟเนี่ยก็รู้ถึงข้อแตกต่างค่ะ ของการแสดงออกนะคะถึงการมีของตัวเองนะคะ หรือว่าวิธีการแสดงความรักของน้องหมากับน้องแมวน่ะมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ พอได้รับความรักที่แตกต่างกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 2 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ และทางElleค่ะก็มีการถามถึงนะคะ ถึงภาพเซตนี้ของน้องลิซ่าค่ะที่ไปถ่ายอยู่ริมทะเลสาบนะคะ ก็บอกว่ามันดูเท่มากเลยนะลิซ่าก็อยู่ในชุดเดรสค่ะที่ดูเหมือนกับหลุดนะคะออกมาจากในหนังอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะลิซ่าค่ะเธอก็บอกว่าหนูเนี่ยกลับมาบ้านที่เมืองไทยนะคะในรอบ 3 ปีค่ะ ก็เป็นที่ที่คุณแม่ค่ะ เอามาให้ดูตลอดเลยนะคะ ตอนที่วิดีโอคอลกันอยู่บ่อยๆอะค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้ากลับมาที่เนี่ยก็จะต้องไปที่นั่นให้ได้นะคะ และลิซ่าค่ะก็พูดประมาณว่าเหมือนว่าตอนนั้นก็เลือกที่ที่จะไปนะ เพราะว่าพนักงานบริษัทแล้วก็เพื่อนๆค่ะ ได้ลาพักร้อนแล้วก็อยากจะใช้เวลาด้วยกันนะคะ เพื่อนหนูค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็เป็นเพื่อนที่เคยใช้เวลาในวัยเด็กด้วยกันมานะคะ ก็เลยมีการไปซื้อชุดเดรสค่ะ เพื่อที่จะได้อารมณ์แบบว่าปิกนิกอย่างเต็มที่นะคะ ในวันที่นัดกันนั่นเองนะคะ ก็เลยเกิดภาพเป็นภาพเซตนี้ค่ะ เอามาให้เราได้ดูกันนะคะ ซึ่งElleค่ะก็บอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองนะคะที่มีเทรนด์แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเมืองหนึ่งเลยใช่ไหม ถ้าไม่ได้กลับมานานเนี่ยก็อาจจะตกใจได้ใช่ไหมลิซ่าค่ะก็บอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีการกลับมาเมืองไทยเนี่ยประมาณปีละ 2-3 ครั้งนะคะ ทุกๆครั้งที่มาก็จะรู้สึกแปลกใหม่เสมอเลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นการกลับมานะคะ หลังจากที่ไม่ได้กลับมานานอะไรแบบนี้นะคะ เธอก็บอกว่าจริงๆก็คือจดจ่อนะกับการที่จะได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนมากกว่านะคะที่จะออกไปสำรวจอะไรใหม่ๆค่ะก็คือเลยเลือกที่จะทานข้าวนอกบ้านที่ร้านค่ะที่อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นเองนะคะแอดก็เอาแปลบทสัมภาษณ์มาฝากนะคะก็เผยให้เห็นโมเมนต์เล็กๆของเธอนะคะในหลายๆด้านเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องของเจ้าเลิฟค่ะแล้วก็ภาพเซตนี้นะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า